วัดป่า ป่าเลไลสุพรรณบุรีหลวงพ่อโตนะครับเมื่อนะ เอกลักษณ์ของบ้านเราเลยนี่สุพรรณบุรีจะมี กระจับเนาะ ต้นกระจับเนาะ เหมือนบัวเลยเนาะก็จะเนี่ยครับแก <laughs> ปลาร้ามีปลาร้าปลากระดีครับมีเยอะนะครับปลาสลิดกี่ตัวโลครับเนี่ย
6 ตัวโลค่ะ
6 ตัวโลนะ
100จ้ะ
100อ๋อ ปลานิลปลาร้าปลาช่อนนี่50 บาทปลาส้ม
จีนจ้ะ
ปลาส้มปลาจีนเนี่ย
ละ340 บาท30 ฟองค่ะ
อ๋อปลาสลิดปลาทุกอย่างปลาเค็มมีทุกอย่าง
มีลูกปลา
มีปลาร้าปลากระดีเนาะ
ปลาช่อนปลาร้าปลาเนี่ย20 บาท
มีน้ำตาลโตนดมีนะครับผม30แล้วก็50 บาทมีครับปลาเล็กปลาน้อยมีนะมา100เนาะ กองละ100นะครับเพื่อนนะมีปลาดุกก็มีถุงละ50 บาทเนี่ยมงกวนนะครับมาได้เลยนะมีเขียวเสวย4 โล 100เพื่อน กับกุ้งเผาก็มีนะครับผม20 บาทขีดละ20 บาทครับผม นี่จ้ะ
เอาอันนี้
มาเลือกได้เลยนะโอ้นู่นนะครับผม ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้
ใส่เลยค่ะ นี่ส่งไฟเห็นก้างเลยค่ะ
จ้าสวยๆเลยนะ
ป้าจะมีเก็บไว้ในตู้ให้ลูกค้าเดินทางไกลสำหรับเดินทางไกลนะแต่ถ้าสำหรับตากนี่ประ
จ้า ครับ
รางวัลชนะเลิศนะ
ครับได้รางวัลชนะเลิศด้วยนะครับผม ของดีสุพรรณนะครับมาได้เลยนะขอบคุณนะครับใจดี สวยด้วยใจดีด้วยเจ๊ขอบคุณ
ร้านเราส่งทั่วไทยนะคะ
จ้ะส่งทั่วไทยนะ
นี่อันนี้ด้วย
เจ๊งใจ
อันนี้
นี่ลองดูตัวใหญ่กับ
ดูแล 150
นี่
ตัวเล็ก
นะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับผมครับเจ๊นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ขายดีๆนะครับให้คนลูกค้าเข้าเยอะๆนะครับนี่ครับเจ๊ใจสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่วัดป่าเลไลนะครับสุพรรณบุรีนะครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะ มาชม ปลาเค็มปลาสลิดนะครับอยู่ที่วัดป่าเลไลก่อนอื่นเดี๋ยวลุงน้อย พาเพื่อนๆไปไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะครับผมเป็นวัด คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม นี่ครับ นะครับมาแล้วนะครับวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีหลวงพ่อโตนะครับเมื่อนะ คนมาทำบุญเนาะก็เนี่ยแบบของบ้านๆเลยเนาะป้าเนาะ มีของบ้านๆมาจากบ้านๆมาขายเอง <laughs> นี่จะมาอุดหนุนได้นะครับอยู่ที่ วัดป่าเลไลเนาะเดี๋ยวเข้าไปชมปลาเค็มปลาสลิด จ้ะมาได้เลยนะครับผมไป เนี่ยก่อนทางเข้าไปก็จะประมาณนี้ครับมีของกินนะเพื่อนนะ ก็วันนี้เป็นวันธรรมดานะ เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะนะเพื่อนนะ ก็ขออนุญาตนะครับ <laughs> ก็เนี่ยเอกลักษณ์ของบ้านเราเลยเนี่ยสุพรรณบุรีจะมี กระจับเนาะอันนี้กระจับเนาะ กระจับถุงละเท่าไหร่ครับ40 บาท40 บาทก็จะมีพวกถั่วต้มนะครับผม อันนี้คือดอกอะไร
กระจับ
อันนี้นะต้นมันเลยใช่ไหม ขอชมหน่อยนะ เพื่อนนี่ครับนี่คือ ต้นกระจับเนาะ เหมือนบัวเลยเนาะ แล้วมันยังไม่มีลูกใช่ไหม อ๋อขออนุญาตนะ ในลูกมันอยู่ไงเนี่ยครับต้นกระจับนะ ไปเดี๋ยวพาไปชมข้างในนะครับผมเข้ามาก็จะมีเครื่องจัดสารเพื่อนนะ จัดสารมีทุกอย่างครับผม ขออนุญาตนะครับ เข้ามาชมได้นะครับอยู่ที่วัดป่าอยู่ข้างโบสถ์หลวงพ่อโตนะครับผม เนี่ยเสาร์ที่ก็จะเยอะนะวันนี้ ก็จะเนี่ยครับแก <laughs> ปลากระดีปลาส้มเนาะ นี่จ้ะปลาส้มมีนะครับ ปลาร้ามีปลาร้าปลากระดีครับมีเยอะนะครับ อยู่ที่วัดป่าหอมเลยนะปลาส้มปลาจ่อมมีครับ นี่เป็นกระปุกกระปุกราคาก็มีนะครับผม เนี่ยของบ้านๆนะครับเพื่อนๆนะเนี่ย มาได้เลยนะร้านปอปานนะครับผม ก็ร้านแรกก็ประมาณ80 บาท 180 180ขออนุญาตนะครับนะเดี๋ยวมาแนะนำให้นะ
180ค่ะ ค่ะ
นี่จะ180 บาทปลาสลิดกี่ตัวโลครับเนี่ย
6 ตัวโลค่ะ
6 ตัวโลนะ นี่มาได้เลยครับร้านแม่จันเนาะ นี่สนใจก็โทรมาได้เนาะป้าเนาะ นี่จ้ะ ปลาเล็กปลาน้อยมีช่วงนี้ถ้าเช้าจะเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่
ตอนนี้มันบ่าย3 โมงก็จะ4 โมงแล้ว <laughs> จะ4 โมงเย็นแล้วเราจะเก็บร้าน
ก็เก็บเลยค่ะ
เนาะ5 โมงครึ่งก็จะเก็บแล้ว นี่ยังมีอยู่นะ เดี๋ยวน้อยมาเย็น
4 ตัว 5 ตัว200
<laughs> เนี่ยร้านเดียวกัน4 ตัว
ปลาซีแก้ว
นี่200ตัวใหญ่เนาะขออนุญาตนะ นี่จ้ะ ปลาเค็มปลาสลิด4 ตัวโลเนาะ
5 ตัวจ้ะ
5 ตัว5 ตัวไม่มีไข่ตัวเนี้ย
อันนี้
150ร้านเดียวกันเหรออ๋อร้านเดียวกัน นี่นะครับผมสนใจก็โทรมาได้นะ
ทีวีให้ดังเลยนะ
<laughs> มีไข่ด้วยนะ ไข่ กล่อง
ร้านไม่รอหมด
กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
100จ้ะ
100อ๋อ อันนี้ปลาสลิดหรือปลากระดี
จ้า
อ๋อปลา
น้อยๆแล้วกัน
ตัวเล็กๆเนาะนี่กล่องละ100เนาะ นี่ของแท้ต้องมีนี่นะ <laughs> ของแท้นะครับผมบางคนเขากลัวเนาะเขาจะต้องมีแมงวันด้วยของแท้ครับผมมีนะครับผมนี่จ้ะ100มาได้เลยเนาะ อันนี้เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันจ้า
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เดี๋ยวนี้ไปไหน
เปิดกี่โมงไม่มีวันหยุดเนาะ ประมาณกี่โมง7 โมง
8 โมง
8 โมง
เช้า
ถึงประมาณ5 โมงครึ่ง
5:30
ไม่มีวันหยุดนะมีทุกวันนะครับผมเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะเนาะ วันนี้วันธรรมดาก็ตอนนี้มันจะ4 โมงแล้ว
ปลาช่อนปลามา
มีหมดนะเช้าก็จะเยอะ ตอนนี้ก็จะมันจะเจ็บร้านนะเนาะไป ขอบคุณครับเดี๋ยวมาดูมีเยอะนะปลาร้าปลาจ่อมมีนะ นี่ครับผม หอมเลยเนี่ยมีปลาร้าปลากระดีมีครับผม ปลาส้มมีนะครับ ปลาส้มมีปลาจ่อมมีไหม นี่ ปลาร้ามีปลาร้าปลานิลปลาร้าปลาช่อนนี่ มาปลา แห้งมีนะ นี่ปลาย่างนะครับผม โอเค ปลาช่อนเด็ดครับผมขอบคุณครับผม เดี๋ยวแนะนำให้นะมาได้เลยนะครับนี่ห่อเท่าไหร่เนี่ยแพ็คเท่าไหร่
50 บาท
50 บาทปลาส้ม
ต้มปลาจีนจ้ะ
ปลาส้มปลาจีนเนี่ย
จ้ะ แล้วก็มีอย่าลืมไข่เป็ดด้วยล่ะ
เอามีไข่เป็ดดอยสุพรรณต้องมีไข่เป็ดถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ340 บาท30 ฟองค่ะ
อ๋อ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะมาสุพรรณมาเที่ยววัดป่า
30 ฟอง จ้ะวัดป่าเนาะอ่ะฝากร้านด้วยนะ
ฝากร้านแม่ละออด้วยนะจ๊ะปลาสลิดแดดเดียวเหมือนกันจ้ะ
เอาไม่รอ นี่ ออกมาเละไม่รอ
ค่ะ
จ้ะ นี่เหรออ๋อ ครับผมมันหมดแล้ว <laughs> เก็บร้านแล้ว โอเคครับผม ช่อง YouTube ลุงน้อย Channel ครับครับผม
โปรโมทป้าหน่อย
โปรโมทให้เนี่ยครับผมป้ามาได้เลยนะครับผม
ออกให้หมดวัดป่าเลย
อ่ะ ป้า อ่ะฝากหน่อยเชิญชวนเชิญชวน
อะไรคะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาเชิญชวนให้ป้าหน่อย
เชิญชวนนะ
เชิญชวนให้ป้า
โอเคครับผม ก็ฝากร้านด้วยนะครับมาได้นะครับอยู่ที่วัดป่าร้านอะไรครับป้า
ป้าแป๊ะ
ป้าแป๊ดเหรอ
แบบปลาย่างค่ะ
อ๋อป้าแป๊ดปลาย่างเนาะ
ย่างต้มโค
โอเคมาได้เลยนะครับอยู่ที่สุพรรณบุรีมีราคาชัดเจนนะครับผมก็มาเที่ยวสุพรรณก็มาวัดป่าเลไลนะครับแล้วก็ เขามาอยู่ข้างๆหลวงพ่อโตเนี่ยครับผม จะ ปลานิลปลาอะไรเนาะปลาสลิดปลาทุกอย่างปลาเค็มมีทุกอย่าง
มีทุกปลาเลย
มีปลาทุกอย่างครับมัน
วันนี้หมดเขากลับบ้าน
อ๋อเขาจะหมด <laughs> จ้า
ร้านค้าจะน้อยหน่อยเสาร์อาทิตย์ร้านค้าเยอะ
เสาร์อาทิตย์จะเยอะเนาะ
ปลาร้าน้ำพริก ก็มีจะอร่อย
จ้า ครับผม
จุดเด่นของวัดป่าเลยอร่อย
อร่อยเนาะ
ค่ะอร่อย
มาได้เลยนะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองวัด ดังเลยนะสุพรรณบุรีวัดป่าเลไลครับผมจ้ะ โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆจ้าแนะนำให้นะ
เนี่ยปลาร้า
จ้ะ
จะอร่อย
นี่นะวัดป่าของ ขึ้นชื่อเลยนะปลาร้าปลาจ่อมปลาอะไรเนี่ยครับผมก็มาชิมได้ครับมีทุกอย่างนะ มีปลาส้ม
ปลาส้มปลาร้าปลากระดีปลาร้าปลาช่อนปลาร้าปลานิลมีจ้า
มีปลาร้าปลากระดีเนาะ นี่จ้ะมีทุกอย่างครับผมเนี่ย
พริกเผาปลาร้าสับ
จ้ะร้านแม่พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผม มีทุกอย่างครับตอนนี้เปิด
จากวัดป่าจ้า
วัดป่าเนาะ ปิดกี่โมง5 โมงเย็นเหรอ
ปิด6 โมงจ้าเปิดตี
6 โมงเนาะ
4ตี 5 เปิดแล้วจ้า
ตี 4ตี 5ก็เปิดแล้วอ๋อ
จ้าของฝากได้นะจ๊ะมาสุพรรณมาวัดป่าต้องกินปลาร้าน้ำพริกค่ะ
มาได้เลยครับ จ้า มาได้เลยนะครับผม
มาได้เลย
โอเค
อร่อย
จ้าแนะนำให้นะครับผม
ร้านแม่พิมพ์นะคะ
ร้านเจ๊พิมพ์เนี่ยครับผม นี่ร้านเจ๊พิมพ์
จ้า
ปลาร้าเงินล้านเนี่ยนะครับผม
จ้า
ก็เบอร์โทรมีเนาะสนใจก็โทรมาได้นะครับผม
เบอร์โทรมีจ้าโทรสั่งได้นะจ๊ะส่งถึงบ้าน
โทรสั่งได้ครับ มาไม่ถูกก็โทรถามก่อนครับอยู่ที่วัดป่านี่แหละ <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
จ้าเดี๋ยวแนะนำไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับผมก็มีผักแบบบ้านๆมีนะครับ
บ้านจ้า
ผักพื้นบ้านเนี่ย20 บาท
20 บาท
มีน้ำตาลโตนดมีนะครับผม 30 มีทุกอย่างครับผมเป็นของฝากได้เนาะ
อันตะโนดตาลมะพร้าว มีของฝากจากวัดป่าได้
นี่มาได้เลยปลากดย่างก็มีครับผม นี่100แล้วก็50 บาทมีครับปลาเล็กปลาน้อยมีนะนี่เห็นไหม ก็มาเที่ยวชมได้นะครับผมเสาร์อาทิตย์ก็คนก็จะเยอะนะครับเป็นวัดท่องเที่ยวครับวัดป่าเลไลวัดดังนะครับผมนี่ครับผม โอเคขอบคุณครับครับผมมาอาจจะร้านต่อไปนะครับผมร้านอะไรนะ
ร้านแอนปลาสลิด
ร้านแอนปลาสลิดนะครับผมอยู่ที่วัดป่าเลไลเนาะ มาได้เลยนะครับผม นี่ตอนนี้ก็มีอยู่100นะ กล่องละ100เนาะ กล่องละ100นะครับเพื่อนนะมีปลาดุกก็มีนะนี่120อันนี้ปลาสลิดไข่อะ
ค่ะเป็นปลาสลิดตัวเล็ก
ตัวเล็กนะครับทอดกรอบๆนี่นะตัวใหญ่ก็มีนะครับ220 บาทนี่นะปลาโหลดก็มีเนาะ
จ้า
อันนั้นปลาโหลดเท่าไหร่ครับ
ปลาโหลดค่ะถ้าเป็นจานจานละ100ถ้าเป็นโลเนี่ยคือโลละ400
อ๋ อเป็นจานมีฝั่งนี้เนาะนี่นะครับผม นี่นะปลาโหลดจานละ100ครับผมปลาเล็กปลาน้อยมีปลาซิวแก้วครับผม50 บาทเนาะ แล้วก็มีปลาย่างเนาะหัว ปลาช่อนย่างเนาะ50 บาทครับเพื่อนนี่จ้ะ ครับมาได้เลยนะอยู่ที่วัดป่าเลไลครับผมสุพรรณบุรีก็มาเที่ยวสุพรรณบุรีก็ มาแวะซื้อปลาสลิดพวกปลาเค็มปลาอะไรมีเยอะแยะครับของฝากปลาร้าปลาจ่อมเนาะ มีทุกวันเนาะ <laughs> มีทุกวันนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ตีอะไรเปิดที่
เปิดตั้งแต่ตี 5
ตี 5ก็มีเนาะ ตี 5ถึงประมาณ6 โมงเนาะจ้ะ มาได้เลยครับทุกวันถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คนก็จะเยอะกว่า
ใช่ค่ะวันธรรมดาคนก็จะเงียบหน่อย
ของก็จะเต็มเนาะ จ้ะแต่ก็มีทุกวันเนาะจ้ะจ้ะ โอเคครับเชิญชวนนะครับนะ มาได้ครับอยู่ที่พัน ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ไปต่อโอเคครับผมไปต่อนะครับผม สุพรรณนี้ขึ้นชื่อเลยนะมะม่วงเนาะ นี่มะม่วงกวนก็มีนะครับเพื่อนนะ อันนี้ถุงละ50 บาทขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะจ้ะ ถุงละ50 บาทเนี่ยมะม่วงกวนนะครับมาได้เลยนะ50 บาทก็มีเขียวเสวย4 โล 100เพื่อนๆกลับมาแวะได้นะครับมีน้ำดอกไม้ห่อ3 โล 100นะครับ นี่จ้ะแล้วก็เดือน 9 20 บาท อันนี้น้ำดอกไม้5 โล 100นี่จ้ะ มีทุกอย่างนะครับ ผลไม้มาจากบ้านนี่แหละจากสวนจากชาวบ้านมาขายเองนะครับเพื่อนนะ ไม่ได้ผ่านคนกลางนะครับผมขออนุญาตนะครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกนะครับเพื่อนนะ มีทุกอย่างครับเพื่อน กุ้งเผาก็มีนะครับผม20 บาทขีดละ20 บาท ผัดกากหมูนะครับนรกแมงดามีนะครับ35ตามนี้นะครับเพื่อนนะ มีราคาชัดเจนทุกตัวนะครับผม ก็ขีดละ20 บาทนี่ครับ นี่ครับ แมงดาเผา เอาแมงดาปลาย่างมีนะครับผมมีทุกอย่างนะครับผม นี่ครับแนะนำนะครับผม ปลาร้าปลาสับเจ๊ตุ๊ก วัดป่าใช่ไหมครับผมจ้านู่นนะครับผมด้านในนะขออนุญาตนะเดี๋ยวขอดูเบอร์โทร เนี่ยครับใครสนใจก็โทรมาได้นะครับมีน้ำพริกนะครับผม จ้ะโอเคขอบคุณนะครับ
1 กิโล1 กิโล 170 7
จ้ะเนี่ยจ้ะ แบบบ้านๆเลยนะครับเพื่อนนะ มาอุดหนุนครับของชาวบ้านมาขายเองนะครับเพื่อนนะ นี่จ้ะก็จะมีน้ำฝั่งนี้ก็จะเป็น
อันนี้มันใช้เล็กกว่าอันนี้10 ตัวถ้าสนุกก็ประมาณ
ปลานะครับผมปลาซิวปลาอะไร
อันนี้7 ตัว
มี100นะครับเพื่อน50 บาทมีนะครับเป็นกองนะ
มีอะไรใส่แพ็คให้ดี
นี่จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
สี่ให้อย่างดีนะครับ
เดี๋ยวขอชมก่อน นี่นะครับขอซื้อได้นะครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ
ได้ครับได้
ขอชมหน่อยนะเอาเลยครับพี่เชิญเลยครับผม
ค่ะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อย
มีไซส์ใหญ่ 180 บาท
6 ตัวโลกว่าจ้ะ180 บาทจ้ะ
โลกว่านะ
มันเรียนแล้วมัน
แล้วก็150 บาทเพื่อน
อันนี้มัน 7 ตัวนี่มา6 ตัวโลกว่าครับ
แล้วก็170 บาทครับผม
นี่เอากิโลเอากิโล
นี่จ้ะ
เอาอันนี้
มาเลือกได้เลยนะ
เอานี่กิโลจ้ะ
อันนั้นเอาไม่เอา
อันนี้เป็นโลนึงเหรอ
อันนี้โลกว่านะ
โลกว่าอ๋อขายเป็นกองเหรออันนี้เป็นกองนะครับเนี่ย
นี่ 1 กิโลจ้ะก่อนละ 1 กิโล
อ๋อ 1 กิโล
ถ้าแล้วถ้าเดี๋ยวถ้าดูจากถ้าขาดเดี๋ยวผม
อ๋อกิโลนึงแหละ
ค่ะ
ก่อนละ1 กิโลนะคะ
เดี๋ยวมาได้เลยนะครับผม อนุญาตนะครับ
ได้
จ้าขอแนะนำร้านให้นะร้านมันจะ
ร้านมัทฉะ
มัจฉาอาบแดด <laughs> มัจฉาอาบแดดปลาอาบแดด
เกตจ้า
ป้าแจ๋วนี่จ้ะ เบอร์โทรนู่นนะครับผม ค่ะสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับอยู่ที่วัดป่าเลไลสุพรรณบุรีครับผม
มาเลยค่ะ
นี่นะจ๊ะ เนี่ยครับป้าแจ๋ว
ปลาหลายอย่างให้
<laughs> ขออนุญาตนะครับเจ๊นะ
ค่ะ
จ้าแนะนำให้นะครับผม
ขออนุญาตโชว์ปลานี้
จ้าโชว์ได้เลยครับผม
จ้าสลิดคาเกตร้านป้าแจ๋วนะคะเนื้อใสๆเลยค่ะ
นี่ครับ ป้าแจ๋วนี่ครับ
นี่ส่งไฟเห็นก้างเลยค่ะ
จ้าสวยๆเลยนะครับผม
ใสมากสด
180 บาทครับผมมาได้เลยนะ
ค่ะจ้า
มีหลายราคาเนาะตอนนี้มันของก็จะหมดเนาะเช้าๆก็จะเยอะกว่านี้เนาะป้าเนาะเดี๋ยวเรามาเย็นเนาะ จะเก็บร้านแล้วมาได้เลยเนี่ยก็ยังมีของอยู่เนาะ
ลูกค้า
มาตอนเย็นก็มาได้นะครับก็มีของขายอยู่นะ เช้าๆก็จะเยอะกว่านี้เนาะประมาณ
เยอะค่ะเยอะมากมีสองฝั่งสามฝั่ง
ตีอะไรครับมันจะเต็มหมดเลยไหม
ใช่ทีนี้มันทยอยหมดแล้ว
ค่อยๆหมดเนาะ
มีลูกค้าสั่งเยอะ
จ้ะเปิดตีอะไรครับเจ๊เปิดตีอะไร
ก็เลย คะ
เปิดกี่โมง
อ๋อตอนเช้าเหรอคะถ้าปลาแห้งน่ะป้าจะมีเก็บไว้ในตู้ให้ลูกค้าเดินทางไกลสำหรับเดินทางไกลนะแต่ถ้าสำหรับตากนี่ประมาณสัก9
จ้า ครับ
โมงกว่าๆ
9 โมงเนาะ
ใช่เพราะปลามันยังไม่แห้ง
ครับผม
ไม่แห้งก็ไม่ขายเดี๋ยวปลาจะเสียหากัน
จ้ะ จ้ะ
แต่เราจะมีของสำรองไว้ให้คนเดินทางไกลจ้ะ
คุณภาพนะครับ อ๋อมีให้อยู่เนาะ ครับครับ โอเคครับผม
มีอะไรก็โทรมาเบอร์นี้เลย
โทรนี้นะครับผมมาได้เลยนะเนี่ยนะร้านตัวปลาใหญ่ๆเนี่ย
add ไลน์ได้ ใช่
ปลาสลิดตัวใหญ่ๆ2ตัว
สังเกตที่น้องหลิด สังเกตที่น้องหลิด
น้องหลิดตัวใหญ่เนี่ยครับมาได้เลยนะเนี่ยเบอร์โทร
ร้านป้าแจ๋วรางวัลชนะเลิศนะ
ครับได้รางวัลชนะเลิศด้วยนะครับผม ของดีสุพรรณนะครับมาได้เลยนะป้าแจ๋วเนี่ยครับผม
เข้าไปในเพจร้านได้นะคะ
โอเค จ้า
ขออนุญาตให้พี่ชิมหน่อย
<laughs> ขอบคุณมากครับเจ๊ไม่เป็นไร จ้า มาได้เลยนะครับอยู่ที่สุพรรณบุรีนะใครจะมาเที่ยวสุพรรณก็อย่าลืมมาวัดป่าเลไลนะแล้วก็มา
เข้าไปในเพจร้าน
อุดหนุนกันนะครับ
ฟิต388ได้
จ้ะอ๋อ อยู่ที่วัดป่าเลไลอยู่ข้างหลวงพ่อโตนี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะด้านหลังด้านหลังของประตูค่ะ
จ้ะ ด้านหลังหลวงพ่อโตเนี่ยครับผม มียาวไปนู่นเลยนะเพื่อนนะ ก็เช้าๆก็จะเยอะนะ
เช้าจะมี
เต็มหมดนะครับวันนี้ก็คือตอนเย็นแล้วเนาะ
ค่ะ มันเย็นแล้วมา
<laughs> ก็มาเก็บบรรยากาศตอนเย็นก็ยังมีของอยู่นะครับผม
ตอนนี้มาเก็บตกแล้ว
เก็บตก <laughs> ไป
ถ้าตอนเยอะๆก็จะมีตอนเช้า
จ้ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อยู่ตอนเช้าๆของเยอะๆเนาะเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
ก็คือบรรยากาศตอนเย็นๆก็ยังมีของอยู่
ปลาม้ามีทุกอย่างค่ะมีปลาม้าปลาเนื้ออ่อนมีแต่ถ้าจะมีปลาม้าก็มีให้ดูนะเพราะว่า
ปลาทุกอย่างครับ ครับ
ป้าเจ๋วเตรียมส่ง
อ๋อเตรียมส่งมีส่งออนไลน์ด้วยเนาะ
แต่ไม่วางขายเท่าไหร่จ้ะ
จ้ะโทรมาได้นะใครสนใจเนาะ
ให้พี่ชิม อันนี้ขออนุญาตค่ะให้พี่ชิมให้พี่ชิมค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ จ้านี่นะครับผมใจดีมากจ้าขอบคุณนะครับใจดี
ติชมได้นะคะ
สวยด้วยใจดีด้วย
ร้าน
เจ๊ขอบคุณ
เราส่งทั่วไทยนะคะ
จ้าส่งทั่วไทยนะครับผมก็สอบโทรมาก่อนได้นะครับผม
โทรมาก่อนได้เลยจ้า
จ้าย้ำนะครับย้ำนะนี่นะเบอร์โทรชัดๆเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จ้า
ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ
นี่ครับผม ครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับผมส่งทั่วไทยนะครับ
ห้า
โอเคก็ขอจบคลิปตรงนี้เลย <laughs> จ้า ขอบคุณนะครับผมครับผมสวัสดีครับ
on air เมื่อไหร่คะ
ก็อาจจะประมาณพรุ่งนี้ครับ
ได้คะเพจอะไรคะเดี๋ยว
จ้ะ ก็เป็นช่อง YouTube แล้วก็เพจลุงน้อย Channel อันนี้นะครับผม อ่ะฝากช่องด้วยครับ
ช่องอะไรนะครัวคนกรุงก็มาถ่ายเหมือน
อ๋อผมเคยเห็นอยู่
จ้ะ
ร้านนี้อ่ะ
ใช่จ้ะ
เคยเห็นอยู่ <laughs> ได้ดูอยู่ครับครับ
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากลุงน้อย Channel ครับ
เหรอคะโอ้ปลาร้านนี้อร่อยค่ะ
YouTube อร่อยเนาะ
พามาทุกครั้งต้องซื้อค่ะ
<laughs> มาจากไหนครับขออนุญาตนะ
มาจากเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์มาเที่ยวเหรอครับ
ค่ะมางานสีดำ
อ๋อมางานเนาะอ๋อต้องแวะวัดป่า
พอดีเคยมาที่วัดนี้ก็มาแวะประจำค่ะ
จ้ะเป็นวัดดังวัด จังหวัดเลยนะครับผมต้องมาเที่ยวเนาะ
มา
ใครมาสุพรรณต้องมาเนี่ยนะครับสุพรรณบุรีวัดป่าเลไล โอเคขอบคุณนะครับ
โอเคเลยขอบคุณมากนะ
ค่ะค่
ครับ
คะ
ะ
ครับโชคดีเดินทางปลอดภัยนะครับผมจ้ะนู่นโชเฟอร์เรียกแล้ว <laughs> โอเค มาวัดป่าเป็นอะไรนี่วัดขึ้นชื่อเลยเนาะ โอเคครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งให้กับลุงน้อยนะครับ ก็เข้ามาติดตามรับชมได้นะครับอยู่ที่นี่ครับผม มาเที่ยวมา สุพรรณต้องมานะครับผมอยู่ที่วัดป่าเลไลนี่แหละ โอเคครับผมขอบคุณครับเจอกันที่ใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊จ้าสวัสดีครับขอบคุณมากครับเจ๊นี่นะครับเจ๊ใจดีนะขออนุญาตนะ
200 บาทนะคะ จ้า
จ้าลง
แล้วลง
ครับผมลงคลิปมา
และแม่แจ่มปลาสลิดนะคะ
จ้าแม่แจ่มปลาสลิดนี่นะครับผม
จ้า
มาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับเจ๊ให้
นี่
นี่อันนี้ด้วย
เจ๊งใจ
มึงเข้าไว้ตัวถาม
อันนี้
นี่ลองดูตัวใหญ่กับ
ดูแล 150
นี่
ตัวเล็ก
นะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
จ้า
จ้าเก่งใจขอบคุณมากครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวแนะนำให้นะครับผมจ้าเดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้เลย YouTube
เนี่ยนะวัดป่าทางเข้า
มาวัดป่า
จ้า
แม่แจ่มปลา
เยอะๆนะคะ
ทางเข้าเลยนะครับมาได้เลยนะ
แนะนำให้นักท่องเที่ยวมาวัดป่าเยอะๆนะคะ
มาได้เลย จ้า
มาซื้อปลาสลิดปลาร้าปลาย่างน้ำตาลนี่แหละค่ะ
เชิญชวนเนาะ จ้า นี่จ้า เชิญชวนได้นะมาได้ทุกอย่างนั้น
ทุกอย่าง มาวัดป่าเลไลกันนะคะมาซื้อปลาสลิดปลาร้าน้ำพริกกันนะคะ
จ้ามาช่วยซื้อนะครับ จ้า ครับ
ขอบคุณมากค่ะจ้ะ
จ้า ครับผมจ้า เชิญชวนนะครับมาได้เลยนะวัดป่าเลไลวัด
เลย
คู่บ้านคู่เมืองครับหลวงพ่อโตนะครับผมมาเที่ยวก็
มาสุพรรณไม่ซื้อปลาสลิดไม่ถึงสุพรรณ
<laughs> นะต้องมาซื้อนะครับมาแวะมาอุดหนุนกันนะครับผมและของดี
มีปลาเพียดปลาสูปลาดาวมีนะคะและนี่มีทุกชนิดนะคะ
สวยๆนะ มีทุกชนิดนะครับขอบคุณมากนะครับเจ๊นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จ้า ไปทอด กิน
จากขายดีๆนะครับก็ให้คนลูกค้าเข้าเยอะๆนะครับนี่ครับเจ๊ใจดีนะครับร้านแม่จันเนาะ
จ้าสวัสดี
ไม่จ้ะ
ปลาสลิดปลาช่อน
แม่จานปลาสลิดจ้า
โอเคขอบคุณนะครับผมลากลับนะครับผม
อย่าลืมมันนี่
เจ๊ก็ให้มา
จ้า
เจ๊ก็ได้2 ถุง
จ้า
ขอบคุณนะครับผมครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ดีเช่นกันค่ะ
จ้ามาได้เลยนะครับอยู่ที่สุพรรณ
จ้า
แม่ค้าใจดีนะครับน่ารักทุกคนนะครับผมอัธยาศัยดีรับรองครับผมมาได้ เนาะมาไหว้พระแล้วก็มาช่วยกันอุดหนุนนะครับผมนะ มาซื้อปลาสลิดสุพรรณเมืองเหนือนี่แหละ <laughs> โอเคครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม
ใช่นะ
จ้า
ที่วัดป่านะ
วัดป่าเลไลนะครับผมอยู่สุพรรณบุรีนี่แหละวัดคู่บ้านคู่เมืองวัดดังสุพรรณบุรีวัดท่องเที่ยวเลยนะ โอเคสวัสดีครับ